สนับสนุนโดย บี วาย ดี Dolphin Nestle Boost Optimum
สวัสดีครับข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่กำแพงเพชร ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรขณะนี้ยังมีแม่ค้านำอึ่งมาขายอยู่แต่เหลืออยู่สองสามร้านไม่เยอะเหมือนช่วงแรกๆของต้นฤดูฝน ช่วงต้นฝนจะมีอึ่งมาเล่นน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติออกมาจับคู่ผสมพันธุ์เพื่อวางไข่เป็นจำนวนมากแต่ช่วงนี้แหล่งน้ำธรรมชาติมีไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้อึ่งที่จับมาขายเป็นอึ่งภูเขาต้องขึ้นไปหาตามป่าตามเขาส่วนใหญ่มีไข่เต็มท้อง ดูครับอึ่งไข่ตัวใหญ่มากราคากิโลละสี่ร้อยบาทถ้าไม่มีไข่กิโลละสองร้อย ถ้าเป็นอึ่งข้างลายแบบนี้ตัวผอมเนื้อน้อยกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ ใครอยากทานอึ่งเสียบไม้ย่างก็มีครับหนึ่งไม้หนึ่งร้อยมีห้าตัว
ไม้ละร้อยครับ
อึ่งไข่ตัวนี้ตัวเดียวน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเกือบสองขีดราคาตัวละเจ็ดสิบบาท ลูกค้าบอกว่าอึ่งไข่ตัวสีดำทานแล้วติดใจไข่อร่อยมันมาก เมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆอึ่งไข่โลละสี่ร้อยถือว่าแพงมาก เพราะปลาสวายเนื้อเยอะกิโลละแค่เจ็ดสิบบาทปลาทับทิมกิโลละเก้าสิบบาท เนื้อหมูโลละหนึ่งร้อยห้าสิบไก่โลละแปดสิบห้าอึ่งไข่หนักไม่ถึงสองขีดปาเข้าไปเจ็ดสิบบาท แต่แม้ว่าอึ่งไข่จะแพงกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นมากแต่อึ่งไข่ก็ยังขายดีชนิดมีไม่พอขายอยู่เสมอ
ตัวใหญ่มาอยู่นี่แล้วแปดบาทแล้วเราสั่งทั้งหมด
เพราะเป็นอาหารตามฤดูกาลที่นานๆจะมีให้กินสักทีครับน้องรู้ต่อมาล่องใต้ไปตรัง มีเรื่องดีๆของพระที่ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมาเล่าให้ฟังครับ พระเคารพยาติโกเจ้าสำนักสงฆ์เขาหลักจันทร์หรือเขาโหรงตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง มาช่วยสร้างบ้านให้ป้าวรรณารองพลที่เป็นโปลิโอมาตั้งแต่กำเนิดกับลูกสาวอายุสิบขวบสองแม่ลูกชาวตำบลทุ่งค่าย พระเคารพเห็นป้าวรรณาครั้งแรกตอนลงจากวีลแชร์แล้วคลานไปขุดหน่อไม้หลังบ้านเพื่อเอามาทำอาหารแล้วสงสารจับใจ จึงระดมทุนมาได้ส่วนหนึ่งหลังจากนั้นพระขอแรงชาวบ้านที่มีจิตอาสามาช่วยกันสร้างบ้านหลังใหม่ให้สองแม่ลูก พระเคารพทำงานช่างไม้ช่างปูนได้ทะมัดทะแมงมากเพราะมีประสบการณ์สร้างวัดมาแล้วหกวัดสำนักสงฆ์ที่พระเคารพเป็นเจ้าสำนักก็สร้างเองเพราะไม่มีเงินจ้าง ฟังพระเคารพพูดถึงการช่วยสร้างบ้านให้ป้าวรรณาครับ
อยากจะสร้างบ้านให้คนพิการ พระช่วยโยมมาร่วมช่วยช่วยสร้างวัดสร้างบ้านนะครับโยมมาด้วย ไม่ใช่หลังนี้นะโยมนะ หลังอีกหลังต่อต่อไปอีก
ฟังความรู้สึกของป้าวรรณาที่ได้บ้านบ้าง
ดีใจค่ะ อ่าลูกเต้าก็ดีใจ ว่าได้ขึ้นอยู่มาอยู่บ้านไม่เร็วเร็วนอนควันนี่ว่าว่า ว่าควันเป็นจริงแล้วตอนนี้ควันเป็นจริง
แม้ว่าบ้านใกล้จะเสร็จแล้วแต่ยังขาดงบประมาณอยู่อีกเกือบแสนบาทเพราะต้องถมที่สูงเพื่อหนีน้ำท่วมทำทางต่างระดับให้ป้าวรรณาเข็นรถขึ้นลงได้ติดตั้งไฟฟ้าและน้ำประปา รวมถึงทุนการศึกษาของลูกสาว ผู้ใจบุญสามารถติดต่อพระเคารพได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกไปต่อกันที่สตูลครับ กลุ่มแม่บ้านเกษตรตำมะลังทวีศรีสุขใช้เวลาว่างหารายได้เสริมด้วยการรวมกลุ่มทำผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารที่มีในท้องถิ่น สินค้าที่ขึ้นชื่อคือปูกระตอยสามรสและกุ้งสามรสลูกค้าติดใจทำให้พอขาย คุณบุษราสง่าบ้านโคกเล่าถึงกลุ่มแม่บ้านเกษตรตำมะลังทวีศรีสุขว่าตั้งขึ้นมาครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการรวมหุ้นคนละห้าสิบบาทจากแม่บ้านสิบห้าคนทำน้ำพริกเผาปลาแห้งกะปิกุ้งแห้ง เร่ขายตามหน่วยราชการ ที่เลือกแปรรูปอาหารทะเลเนื่องจากชุมชนตำมะลังชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพประมง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน นำปูขาวหรือปูกระตอยที่มีอยู่มากในชุมชนแต่ชาวบ้านไม่นิยมกินเพราะตัวเล็กเนื้อน้อยจึงนำมาชุบแป้งทอดขายคู่กับน้ำจิ้มเพราะตัวเธอเองขายลูกชิ้นทอดอยู่แล้ว ปรากฏว่าปูกระตอยชุบแป้งทอดขายดีคุณบุษราจึงแจ้งชาวประมงที่วางอวนว่าอย่าทิ้งปูกระตอยเอามาขายเธอ แล้วเริ่มทดลองทำปูสามรสโดยนำน้ำจิ้มลูกชิ้นมาคลุกรวมกับปูกระตอยชุบแป้งทอดและนำไปให้เพื่อนบ้านชิมเพื่อนบ้านบอกว่าอร่อย นำมาปรับสูตรเพิ่มความเข้มข้น เอามาผัดกับเครื่องปรุงให้แห้งกลายเป็นปูสามรส นอกจากนี้ทำกุ้งสามรสนำไปขายลูกค้าติดใจวางที่ไหนก็ขายหมด ปัจจุบันขายที่ตลาดธกสตลาดหน้าศาลากลางจังหวัดออกบูธตามงานต่างๆท่านใดสนใจชิมปูและกุ้งสามรสของกลุ่มติดต่อได้เลยครับ มาถูกทางแล้วครับรองจะมั่งคั่งแบบตั้งตัวไม่ทันนอกลู่ส่งท้ายไปบราซิล มาที่ฟาร์มวัวในเมืองอูเบราดาประเทศบราซิล ฟาร์มวัวนี้ไม่ใช่ฟาร์มวัวธรรมดาครับแต่เป็นฟาร์มวัวที่ชนะการประมูลวัวราคาแพงที่สุดในโลก ตัวเดียวนะครับราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านเรอัลหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทรับรองโดยกินเนสบุ๊ก ตัวนี้แหละครับน้องวัวตัวขาวใหญ่เพศเมีย ชื่อ วีอาร์ ที น่า สิบเก้า วีอาร์ ที น่า สิบเก้า หนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลหนักกว่าวัวพันธุ์เดียวกันถึงสองเท่าเธอเป็นวัวพันธุ์เนโรเร่ เป็นวัวเนื้อเลี้ยงเพื่อฆ่าเอาเนื้อครับ มีต้นกำเนิดที่ประเทศอินเดียเมื่อ สองพัน ปีก่อนแต่ตอนนี้เป็นวัวที่เลี้ยงมากที่สุดในประเทศบราซิล เป็นวัวพันธุ์ที่มีโหนกขนาดใหญ่โดดเด่นเหนือไหล่และคอ เหนียงเป็นแผงห้อยสวยงามมาก ประเทศบราซิลมีวัวมากกว่าคน บราซิลมีประชากรวัว สองร้อยสามสิบห้า ล้านตัวมีประชากรมนุษย์ สองร้อยสิบห้า ล้านคนเป็นประเทศที่ส่งออกเนื้อวัวมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาบราซิลส่งออกเนื้อวัวเกือบ สองแสนห้าหมื่น ตัน วัว วี อาร์ ที น่า สิบเก้า เกิดจากเทคโนโลยีการทำมูเจนิกส์หรือกระบวนการปรับปรุงพันธุ์วัวด้วยการฝังตัวอ่อนเข้าไปในครรภ์วัวตัวอื่น ที่เรียกว่ามูเจนิกส์เพราะหูฝรั่งฟังเสียงวัวร้องว่ามูมูส่วนหูคนไทยฟังเสียงวัวร้องว่ามอมอ เนเพราเจ้าของฟาร์มนั่งฮอมาทำงานที่ฟาร์มบอกว่าตอนนี้วีอาทีน่ากำลังตั้งท้องซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะช่วยรักษาวงจรฮอร์โมนของวีอาทีน่า ตอนนี้เพราเริ่มขายไข่ของวีอาทีน่าให้กับเจ้าของฟาร์มวัวที่ประเทศโบลิเวีย และวางแผนขายไข่ของวีอาทีน่าให้กับฟาร์มวัวในสหรัฐอเมริกาอินเดียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คาดว่าจะได้เงินคุ้มค่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านบาทของวีอาทีน่า ที่คอกของวีอาทีน่าสิบเก้ามีกล้องวงจรปิดดูตลอดเวลาและมีบอดี้การ์ดถือปืนคุ้มกันด้วย เป็นวัวซูเปอร์ วี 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 ไอ พี ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่